แบบนี้ก็ง่ายๆ easy easy แค่เราต้องเก็บไอ้ลูกกลมๆไอ้แหวนในโซนิกอะไม่รู้จะพูดอะไร มันก็อยู่ตาม map อะ ผมเกลียด ink fail ตรงที่น้ำหมึกมันอะน้ำหมึกตรงที่ว้ามันอะแม่งขี้โกงมากไอ้สัส ink fail ไม่ก็ไอ้ตัวกับแก้ติดไฟ ถ้าเป็นกับแก้ติดไฟมันจะเชียร์มาก สวย สวยอะไรอย่างเงี้ย เสียงน้ำมันล่มลื่น ผมได้ยินเสียงฝีเท้าของ สิ่งบางสิ่งบางอย่างที่มีสีขาและพุ่งกดได้มันจะมาฆ่าผมละ แบบด่านนี้ stage นี้ผมคงไม่รอด stage นี้ผมคงไม่รอดก็ไปละ IP Takay CH รอเลย ไงกลัวเลย กลัวแล้วกลัวแล้ว นี่ นี่ บ่อน้ำกรดเองไม่ช่วยบ่อน้ำเก่งเองไม่ได้ช่วยไปแล้วไปแล้ว ไม่ทำสกิลกูไปแล้ว ดู ดูดู ไปวิ่งมา คุณสับขาหลอกมันได้ใช่ไหม คุณสับขาหลอกมันได้ สับขาหลอกมันกับแก้ติดไฟได้ โอ้นั่นไงกลัวแล้วกลัวแล้วกูไปแล้วโอ้ยดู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  โอ้ย no no ตานี่ เล่นไม่เป็น ถึงซื้อมาเล่นนะ ชีวิตเรา ผีพี่ปู อุ้ยตายบอดี้อะบอดี้ บักบอดี้บักบอดี้ บักบอดี้ โดนโดน เหยียบมาแล้ว เหยียบสิ เหยียบจิจ๊ะ อย่าคิดว่าแกหนีพ้น อย่าคิดว่าแกหนีพ้นฮะ เอาวางกับดักเลย นั่นแหละตาย ตาย อยู่ไหนกันอยู่นั่นใช่ไหมตาย เจอกูแน่เอ้ามันอยู่ข้างหน้ากูนี่เอง ไป อ๋อมันวิ่ง วิ่งทำไมจ๊ะ สแต็กไม่หนึ่งทีแล้ววิ่ง กับดักเต็มกับดักเต็มรอดไม่รู้พูดไงแล้วนะเว้ยเฮ้ยรอดไม่รู้จะพูดไงแล้วนะเว้ย โอ้โห stamina กู stamina หมดอดเลย วิ่ง